ครับ สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคน ครับ สำหรับคลิปนี้ทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวย ก้าวพารวย จะพาพี่น้องครับผมมาคุยกันก่อนหวยออกลาวพัฒนากับบ่าวแหลมพารวยครับผม ครับ สำหรับตัวเลขแนวทางครับผม ในงวดที่ผ่านมาครับผม ครับ 422007 ล่าง 20 ครับ พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนครับผม คงจะโชคหมานกันเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับคลิปตัวเลขแนวทางครับผม ของบ่าวแหลมครับ ครับ สำหรับตัวเลขสำหรับแนวทางครับพี่น้อง ครับ มาเบิ่งกันเนาะครับเนาะ ครับว่า ครับ วิเคราะห์ตามสูตรครับผม ของบ่าวแหลมจะมีตัวเลขตัวใดกันบ้างครับ จะเข้าที่พี่น้องครับผมชอบกันหรือเปล่าเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับหวยลาวพัฒนาครับผม ในงวดที่จะถึงครับ วันจันทร์ที่ 23 ตุลาคม 2566 คุยกันก่อนหวยออกลาวพัฒนากับบ่าวแหลมพารวยครับ หวังว่าคลิปนี้เนาะครับเนาะจะเป็นประโยชน์ครับผมกับพี่น้อง FC ครับ บ่มากก็น้อยเนาะพี่น้อง อ่ะ มาเบิ่งกันครับผม ครับ สำหรับสูตรหวยครับผม สูตรที่ 1 5 6 7 1 2 3 3 4 5 0 1 2 0 1 2 9 0 1 ครับ สำหรับเลข 9 มีตัวเดียว ก็บ่ควรประมาทครับพี่น้อง ครับ สำหรับสูตรเนาะครับเนาะ ที่บ่าวแหลมจับให้พี่น้อง FC ครับ กันอยู่ทุกงวดครับผม ก็จะเป็นสูตร 1 ครับผม กับสูตร 3 เนาะครับเนาะ แต่มื้อนี้จะใส่สูตรที่ 2 ครับผม จับกันกับสูตรที่ 3 ครับ เลข 9 ผู้ใดมักพี่น้อง FC อย่าลืมครับผม ครับ จับกันได้เด้อพี่น้องครับ แต่ว่ามื้อนี้ครับผมจะนำตัวเลขครับผม จะเป็น 0 กับ 1 ครับพี่น้อง ครับ มาลองเบิ่งกันเนาะครับเนาะ ประกบคู่ครับผมกับ 3 4 5 พี่น้องมาลองสังเกตเบิ่งครับผม 01 ครับ 01 เนาะครับเนาะ ครับ จะมีทั้งหมดครับผม 3 ตัวครับผม ครับ 01 เลข 1 นี่จะมาแฮงครับผม เลข 0 เลข 2 จะซ้ำกันครับ มีอย่างละ 3 เนาะครับเนาะ ครับ กับเลข 2 บ่ได้หนาครับพี่น้องครับ แต่บ่าวแหลมบ่ได้จับให้พี่น้อง พี่น้อง FC ท่านใดชื่นชอบก็อย่าลืมครับผม ลองวิเคราะห์กันเบิ่งครับ จุดสังเกตครับพี่น้อง สังเกตเบิ่งสูตรที่ 1 กับสูตรที่ 3 นะครับเนาะ เวลาประกบกันครับ มันจะมีตัวเลขเด่นๆ กันอยู่ตัวหนึ่งครับผม 71 ครับพี่น้อง มานี่ก็มี 71 ครับผม ครับ ซึ่งงวดนี้มีเพียงตัวเดียวครับผม บ่มีตัวอื่นกันเลยครับ ที่คล้ายกันเนาะครับเนาะ ครับ ดังนั้นเลข 71 นี่ถือว่าเป็นตัวกันครับ พี่น้อง FC ก็บ่ควรพลาดกันเนาะครับเนาะ ครับ เลข 7117 ครับพี่น้อง อ่ะ มาเบิ่งสำหรับสูตรที่บ่าวแหลมจะจับให้พี่น้องกันเนาะครับเนาะ ครับ ตัวเลขครับผมจะจับให้เพียงสี่หางสี่คู่ครับผม สำหรับเนาะครับเนาะ ครับ ผู้ใดมักครับ ห้าก็จับกันเพิ่มอีกเด้อพี่น้องครับ แต่บ่าวแหลมจะฟันเน้นๆ ให้พี่น้อง เพราะว่าเวลาวิเคราะห์ตัวเลขแนวทางหลายตัวครับผม เฮ็ดให้พี่น้อง FC ครับผมบ่รู้ว่าจะเอาตัวใดกันเนาะครับเนาะ 03 04 13 14 ครับ งวดที่ผ่านมาเนาะพี่น้อง บ่าวแหลมกะเสียใจอยู่ดอกครับ ตัวเลขแนวทางให้เพียงสี่คู่สี่หางปานนั้นเนาะครับเนาะ พี่น้อง FC ยังบ่ได้โชคได้หมานกันครับผม ครับ ก็เอาตั้งแต่โตเน้นที่เฮาเน้นให้ครับผม ครับ งวดนี้ก็เลยครับผม ครับ เน้นให้หมดทุกคู่ครับผม ก็คือ 03 04 เนาะครับเนาะ 13 14 ครับผม ถามว่ามักหรือว่าชอบเป็นส่วนตัวก็คือ ครับผม ก็คือ ก็จะมี 03 เนาะครับเนาะ 13 ครับผม ครับ พี่น้อง FC ก็บ่ควรพลาดกัน ครับ สำหรับครับผม พี่น้อง FC ท่านใดเห็นแล้วเนาะครับเนาะ มักและชอบก็อย่าลืมครับผม ครับ สำหรับคลิป สำหรับตัวเลขแนวทางครับผม อ่ะ ขออนุญาตเอาขึ้นอีกนิดนึงครับพี่น้อง ครับ จะได้เห็นกันหมดถึงวันที่เนาะครับเนาะ ครับ ครับ ฝากกันเอาไว้ครับผม สำหรับตัวเลขแนวทางครับผม การวิเคราะห์นะครับเนาะ คุยกันก่อนหวยออกลาวพัฒนากับบ่าวแหลมพารวยครับผม ครับ สำหรับตัวเลขสำหรับแนวทางสูตรปกติครับ บ่าวแหลมจะจับ 59 ครับผม 50 51 69 60 61 79 70 71 ครับพี่น้อง ครับ สำหรับมื้อนี้เนาะครับเนาะ ครับ จัดให้พี่น้องไปครับผม ครับ เพียงสี่คู่สี่หางครับ โดยใช้ครับสูตร 2 กับสูตร 3 เนาะพี่น้อง สำหรับครับผม สูตรที่บ่าวแหลมครับ ลงให้พี่น้อง FC กันก่อนหน้านี้เนาะครับเนาะ ครับ จะเป็นครับผม 3 กับ 4 ครับผม 3 กับ 4 ได้อพี่น้อง ครับ เด่นที่ 3 เนาะครับเนาะ ครับ เน้นๆ ก็จะมี 39 ครับผม 30 31 ครับผม ครับ มื้อนี้ตัวที่ติดมีอยู่นำกันก็มีสี่คู่ครับ ลองพิจารณากันเบิ่งครับ แต่ว่าครับผม คลิปคุยกันก่อนหวยออกเนาะพี่น้อง ครับ ตัวเด่นตัวรองของเฮาครับผม ครับ บ่าวแหลมขออนุญาตครับผม ครับ ฟันเลขวิ่งให้พี่น้อง FC เพียงตัวเดียวครับผม สำหรับสายวิ่งสายรูดกันเนาะครับเนาะ วิ่งรูดครับผม ก็คือครับ ครับ ฟันให้เลข 0 ตัวเดียวครับพี่น้อง ครับ เอาใส่สีจักหน่อย มันจางมากอะบ่ธรรมดาเด้อพี่น้องครับ ซึ่งเลข 0 นี่ครับผม ถามว่าครับ เป็นหยังคือบ่ตรงกันเนาะครับเนาะ ครับ สูตรที่จับครับผม บ่าวแหลมใส่ 3 กับ 4 ครับ เลยเด่น 4 ให้ เอ้ย เด่น 3 ให้ครับพี่น้อง ครับ เด่น 3 ให้ ซึ่งเลขครับผม เลขที่มีนะครับเนาะ ครับ บ่แม่นว่าจับตัวเด่นในงวดนี้ครับพี่น้อง เพราะว่าเด่นสุดๆ คือเลข 1 ครับพี่น้อง ในสูตรของบ่าวแหลมครับ พี่น้องลองสังเกตกันเบิ่งนะครับเนาะ ครับ สูตรครับผม เด่นสุดๆ คือเลข 1 ครับผม ครับ 1 จะมี 1 2 3 4 ครับพี่น้องครับ 0 ก็จะมี 1 2 3 2 มี 1 2 3 ครับผม ครับ นี่คือครับผม ครับ ตัวเลขถ้าจับเต็มคู่เนาะ จะมี 05 15 ครับพี่น้อง ครับ แต่ว่าถ้าจับหลักนี่จะคนละตัวกันเลยเด้อพี่น้องครับผม 1 กับ 3 ที่เคยจับปกติ แต่งวดนี้ครับ ขอออกนอกกรอบนิดนึงครับผม เพราะว่าครับ ตัวเลขแนวทางครับผม กับสูตรคำนวณที่เป็นเลขวิ่งครับพี่น้อง กะงวดนี้แทบจะบ่ชนกันเลยครับผม ครับ ขออนุญาตนะครับเนาะ จะให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งกัน ครับ คือสูตรปกติเฮาก็ใส่กันเยอะเนาะพี่น้องครับผม บ่ได้คำนวณครับ คือยังตัวกลางนี่พี่น้องครับ มันก็เรียงมายาวมาผิดงวดที่ผ่านมาครับ แต่งวดนี้ได้ 0 กับ 1 ครับ แต่งวดตัวเลขที่เข้ามาตลอดครับผม คือตัวนี้ครับ ก็มาผิดงวดเดียวครับผม แต่เข้ายาวกว่าหมู่จะเป็นในด้าน 8 กับ 3 เนาะครับเนาะ ซึ่งสูตรของบ่าวแหลมบ่มี 8 ครับ ก็เลยยึด 3 เป็นหลักพี่น้อง ลองสังเกตกันเบิ่งเนาะครับเนาะ ซึ่งเลข 3 นี่ครับผม สายวิ่งสายรูดเนาะครับเนาะ ก็บ่ควรพลาด 4 กับ 5 2 กับ 0 4 กับ 5 ก็เข้าได้พี่น้องครับผม เข้ามาเรื่อยๆคือกันครับ 4 กับ 5 นี่ก็เข้ามาดีคือกันครับ 4 กับ 5 มาเบิ่งว่างวดนี้จะเดินต่อหรือเปล่า ถ้าเดินต่อครับพี่น้องครับ หลัก 4 เฮามีเนาะครับเนาะ แต่หลัก 5 บ่ได้จับให้ ถ้าจับก็จะมี 05 15 ครับพี่น้องครับ ลองเบิ่งครับผม พิจารณากันเบิ่ง มักชอบอยากกันไว้ก็ลองกันกันเอาไว้เนาะครับเนาะ ครับ แต่บ่าวแหลมให้ไปเพียงสี่คู่สี่หางครับผม ครับ หวังว่าพี่น้อง FC จะโชคจะหมานกันในงวดนี้ครับ คลิปตัวเลขแนวทางครับผม หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้อง FC กันเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับพี่น้อง FC ท่านใดที่ชื่นชอบอย่าลืมครับผม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับบ่าวแหลมพารวย ก้าวพารวยกันเอาไว้นำครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาพี่น้องกันไปก่อนนะครับเนาะ ครับ เจอกันใหม่ครับผม คลิปหน้า สวัสดีครับผม